วันนี้ค่ะครูเกดจะมาสอนเรื่องใหม่นะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ของภาคเรียนที่1นะคะอ่ะบทที่5นะคะ时间时间แปลว่าเวลานะคะ เรามาเรียนเรื่องเวลากันนะคะ คำศัพท์ ช่วงเวลาใช่ไหมอาจจะมีทั้งหมด6คำนี้นะคะ ที่ควรรู้นะคะ ที่ควรรู้จะได้ใช้บอกเวลาได้ถูกต้องนะคะอ่ะคำแรกนะคะ อ่านว่า早上早上ช่วงเช้า คำที่สองค่ะ下午下午ช่วงบ่าย คำที่สามค่ะ晚上晚上ช่วงเย็นอันนี้นะคะสามคำนี้เป็นช่วงเวลา เป็นช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลา ต่อมาสามคำหลังเนี่ยจะเป็นการแบบว่าเป็นคำเขาเรียกว่าไงต่อท้ายต่อท้ายประโยค เช่น กี่โมง สมมติ 8:30 8:20 นาทีอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวบอกท้ายประโยคนะคะอ่ะ คำที่4นะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ อ่านว่า เตียน เตียน เตียนแปลว่านาฬิกา เช่น8นาฬิกาอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นภาษาทางการเนาะอ่ะถ้าเป็น8โมงก็คือเป็นภาษาพูดที่เราพูดกันในทุกๆวันนะคะอ่ะ คำต่อมาค่ะคำว่าป้าน ป้าน แปลว่า ครึ่งค่ะ ครึ่ง เช่น 9:30แบบนี้นะคะต่อมาคำว่าเฟินจง เฟินจง แปลว่านาที เช่น สมมติคำว่า อู่เฟินจง อู่ภาษาจีนอะไรคะอีเออซานซื่ออู่ อู่แปลว่า5เนาะ แปลว่าตัวเลข5นะคะอ่ะอู่เฟินจงก็แปลว่า5นาทีแบบนี้นะคะอ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่าง อ่ะ อย่างแรกเลยเราต้องจำให้ได้ก่อน จำตัวจีนที่เป็นตัวเลขนะคะ1ถึง12ให้ได้นะคะ1ถึง12ให้ได้ก่อน ตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ ตามเข็มนาฬิกาอ่ะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างคำนี้ 早上8点ก็จะแปลว่าอะไรคะ早上คือช่วงเช้า ปาก็คืออะไรคะ ปาคือเลข8ปาคือ8เตียนก็คือโมง เช้า8โมง แบบนี้เข้าใจไหมคะเราก็แปลว่าช่วงเช้า8โมง หรือทำเป็นตัวเลข ทำเป็นตัวเลขจะได้ว่าอะไร ทำเป็นตัวเลขจะตอบว่าอะไรอ่ะเช้า8โมงก็คือ 8.00 น.แบบนี้ ได้ไหมคะ อ่ะต่อมาเสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่แปลว่าช่วงบ่ายช่วงบ่าย เสี่ยงอู่แปลว่าบ่าย ซาน ซานแปลว่าสาม เตียนแปลว่าโมง สมมุติครูเกตเพิ่ม ครูเกตเพิ่มตรงนี้เป็น ซานเตียน เพิ่มป้านเข้าไป ซานเตียนป้าน ถ้าครูเกตเพิ่มซานเตียนป้านแบบนี้ จะแปลได้ว่าอะไรคะ ก็จะแปลว่าบ่าย3โมงครึ่งนั่นเอง บ่าย3โมงครึ่งเลขอะไร เลขนี้นะคะ ได้ไหมคะ อ่ะ พอนี้ช่วงอะไร ช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วก็เขียนเย็นไว้ ลิ่ว ลิ่วเลขอะไรคะ ลิ่ว 一二三四五六 六คือ6โมง แบบนี้ได้ไหม ก็6โมงเย็นก็คือ 6โมงเย็นก็คืออะไรคะ 18.00 น.สมมุติครูเกตเปลี่ยนเป็น ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครูเกตเปลี่ยนมั่ง หลังคำว่าเตียนครูเกตจะเพิ่มคำว่า10นาทีไปฉือ ฉือภาษาจีน เอา ฉือ ฉือเฟินจง ฉือเฟินจงก็จะแปลว่า กี่นาทีคะ一二三四五六七八九十 十ก็คือ10นั่นเอง10ก็จะเป็นอะไร6โมง10นาที ก็จะเขียนเป็นเลขได้แบบนี้ พอจะได้ไหมคะนักเรียน วันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตามตัวเลยเช้า กี่โมงก็ใส่ตัวเลขไปตรงกลาง เสร็จแล้วข้างหลังก็เป็นคำว่าโมงก็ได้ ครึ่งก็ได้ เฟินจงก็ได้แบบนี้ และเดี๋ยวครูเกตจะมาสอนแบบว่าให้มันลึกกว่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเนาะ